ก็กล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้จะมารีวิวทุกบัตรที่ โอ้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 ใครใช้หมดสั่นสะเทือนวะ ที่ยังไม่ไอ้นี่นะครับ ยังไม่ V2 นะครับ เดี๋ยวจะทำไอ้อะไรวะ เอ็กโต V2 นะครับ นี่ ตอนอันแรกคือทุกคนต้องซื้อเลยนะครับ ตอนเกาะบาร์กี้นะครับ เกาะบาร์กี้จะมีที่ซื้อของซันขาดำนะครับ สกิลแรกคือแบบนี้ครับ ถ้าถามว่าแค่พุ่งเหรอครับ มันชื่อว่าคลิกคอมโบครับ ถ้าคลิกคอมโบต้องมาอยู่กับมอน แล้วทำแบบนี้ครับ ไม่ส่วนสกิลที่สองครับ ดูนะ มันก็ดีนะ เดี๋ยวผมลองคอมโบดูนะ ถ้าใครเล่นหมัดกับ ไอเนี่ย หมัดกับเรนโกคูนะแป๊บหนึ่งนะ ขอหาจังหวะคอมโบได้ไหมเออ ก็ได้อยู่นะเนี่ยส่วนสกิลต่อมา เอาไอตัวเนี้ยส่วนไอ้สกิลต่อมาอันนี้โคตรกากพูดจริงโคตรกากโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้วะไอตอนแรกก็นึกว่าเหมือนซันจิโอ้ยโคตรกากเลยโอ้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 ยสกิลตอนนี้ผมใช้พาร์ทถาวรอยู่นะครับดูนะของโคตรกากแต่ข้อดีคือมันรัวไง มาดูสกิลต่อมาครับขาดำเอ้ยขาไฟซึ่งโชว์โคตรแล้วคือดูถ้าเปิด100ครั้งเราจะได้แบบขาสองขาเลยเนี่ยมันก็จะเป็นไฟหมดเลยโอ้โหไปไปไปขาต่อไป ขาต่อไปอะไรลิกโตลิกโตนะครับ บางครั้งเดี๋ยวผมมันจะเอาลิกโต V2 มาลองนะครับ อีกรอบอีกรอบอะไรวะ ต่อไปอีกโตกำลังจะทำ V2 นะครับ แต่ว่าผมกำลังจะเก็บเงินอยู่ มาดูสกิลแรกกันนะครับ เมื่อกี้ผมเผลอใช้สกิลสองเดี๋ยวนะอ๋อเจอแล้วเจอแล้วสกิลแรกนะครับ มันเป็นท่าแบบนี้ครับ โคตรกะ ส่วนสกิลที่สองทุกคนเห็นไปแล้วเป็นการมองครับ แบบรวดเร็วเลย ส่วนสกิลสามเอ้ามาตัดสกิลกูอีก ทำอะไร โอ้ย แต่ที่เล่นดาบอยู่นิดหน่อยครับ เนี่ย เออทุกคนช่วยคอมเมนต์ด้วยว่า ถ้าเราไม่อัพ stat หินกับพระมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ อ่ะ ดูนะ skill 3 skill นี้มันมีประโยชน์อะครับ ช็อตช็อตช็อตไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ไปอันต่อไปเลย ทำอะไรกันมา เฮ้ย ขาดาวขาไฟยังติดอยู่เลยอะ โอ๊ยสะดุ้งโอ้โหอุตส่าห์ได้ skill โคตรเท่ โอ้ยเกลียดไอ้คนนักล่าค่าหัวจริงๆเลย ใครเกลียด กดกูดไลค์เลย กดไลค์เลย เอ๊ะโอ้ยจะไม่ได้ทำ ต่อไปเป็นเอ้ย เป็นมันคาราเต้มนุษย์เงือกครับ ค่าหัวอยู่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย โอเค ไอ้14วายใครวะ อ๋อแล้วก็เอาเจอหัวหน้าซ่องเหรอ น่าจะไม่ใช่นะครับ ไอคนนี้เนี่ย ต่อไป คาราเต้มนุษย์เงือก skill แรกก็เป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูใหม่ ตอนแรกจะทำ V2 ครับนี่ ก็ถือว่าเท่อยู่นะ ต่อไป skill 2โคตรเท่เนี่ย ข้อดีคือมันลวงไง นี่ ใครว่านักล่าค่าหัว มาไปดู skill 3ปัก เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวให้ดูเหียด้วย เดี๋ยวเต้นมาดิ เดี๋ยวมันอยู่ไหนอันน่ะ บิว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  มามามาลองใหม่เอาใหม่ มันคือไฮเดลเขา มันคือมันเอาน้ำเนี่ย มันเอาน้ำ ไปตบ เอา คล้ายๆนะแต่ว่าน้ำมันจะมีก้อนเดียวครับ แล้วก็พุ่งไปตบนะครับอ่ะมา skill ต่อไปก็คือหมัดมังกือครับ หมัดมังกร ก็ซื้อจากซาโบ ที่เหลือคือไอ้พวกเนี้ยหาจาก ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้พวกหมัดมังกรหมัดซุ้มเนี่ย ทุกคนผมฟังดีนะ ต้องไปโลก2ถึงซื้อได้นะ ส่วนไอ้พวกนี้ไปโลก3นะครับไอ้โลก1เนี่ยโลก1อันนี้โลก2คืออันไอ้โลก1อันนี้ด้วย อันนี้ก็1แต่ไอ้2 1ไอ้คาราเต้มนุษย์เงือก ขาดำ V2 ซาโบเอ้ย หมัดมังกรหมัดซุป แล้วก็อีกโต V2 อีกโตเนี่ยต่างจากเพื่อนเพราะว่าต้องใช้ไอ้ตรงโลก 3 ครับ มารีวิวต่อเลย ส่วนที่เหลือไปโลก 2 ครับ แต่ยกเว้นไอ้พวกโง่พวกนี้นะครับ หมัดมังกรนี่ผมโคตรเท่ ไอตอนแรกๆก็เท่อยู่นะ อ้าว บอสเกิด อ่ะ เดี๋ยวนะ อุ้ย เธอมาจากไหนเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมพยายามไม่ใช้สกิลแล้วกัน ไม่งั้นทุกคนจะไม่ตื่นเต้น ตื่นตูด เอาจริงๆไม่ตื่นตูดหรอก เอ้ย ผมสามารถทำหมัดซุป V2 ได้ แต่เขายังไม่เข้าเลย ถ้าเข้าป่านนี้ผมคงทำไปแล้ว ว่าหมัดซุปผมใกล้ตันละ เอ้ย พวกมึงก็อย่าแย่งดิ โห มาดูสกิลแรกกันเลยครับ สกิลแรกก็เป็นโคตรเทีย ไหนวะ นะ เขาใช้หมัด สวยสวยสวย สกิล 3 คือไฮไลท์ดีกว่าเยอะเลย นี่ นี่ มา สกิล 2 ครับ นางหาย นางหายไปไหน อ๋อ นางอยู่นู่น คือเรา เฮ้ย นั่นไงนางติด ผมจะไปเดี่ยวๆกับนาง นางจ๋า นี่ นี่ มาดูสกิล 2 นะครับ นี่ 2,000 ดาเมจ โคตรแรง โอ้ยโอ้ย จะแตก จะแตก ตัวเองจะแตกแทน ดรอปทะลุให้กูก่อน เนี่ย แบบเนี้ย ทุกคนคิดว่ามันดีไหม เดี๋ยวรีวิวให้ พาผมฟาร์มเผ่าเมงขั้น 3 หน่อยครับ หน่อย เนี่ย เป็นแบบนี้ ส่วนสกิล 3 นี่ไฮไลท์โคตรโคตร แต่มันช้าๆนิดนึง นิดนึงครับ 3,000 เอาว่าแรง ต่อไปหมัดซุปที่ผมโคตรโปรด โอ้ย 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 ติด ติดหมดเลย โอ้ย โอ้ย พวกนางแม่งเกเรใส่กูละ พวกนางใจเกเร ไม่ หมัดซุปแบบรวดเร็วครับ อ่ะ หมัด superhuman โอเค แถวนี้ก็จะมีมอนอยู่ เดี๋ยวหาก่อนมอน อ๋อนั่นไงมอน เนี่ย skill แรกก็เป็นการพุ่งแบบนี้ พุ่งธรรมดาไหม ไม่ธรรมดา อันนี้ผมไม่แน่ใจนะดูนะ skill 2ปัง skill 3โอเคจบคลิป เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ดูนะ เพื่อนอย่าดีคนละตัวคนละตัว โอเค ดูนะ โร กับ skill 2โร skill 3โอเคไม่เป็นไร กดไลค์กดแชร์ skill 3ด้วยครับบ๊ายบาย